Transformation เนี่ยมัน start with culture
อา
นะ
ค่ะ
แล้วเวลาเราพูดถึงคำว่า culture เนี่ย culture มัน always go back to the top
อือฮึ
นั่นคือ number one ขององค์กรค่ะ เพราะฉะนั้นจริงๆ พอเราพูดถึงการสร้าง culture ในองค์กรเนี่ยถ้าเราเริ่มต้นที่ตัวผู้นำก่อน
ค่ะ
ถามว่าผู้นำเนี่ยควรจะทำอะไรนะคะแป๋วชอบใช้หลักคำว่า 3C C แรกเนี่ยคือ commitment
อือฮึ
นะคะ commitment หมายความว่าก่อนที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องมีเป้าหมายในชีวิตขององค์กรที่ชัดเจนนะคะ
ค่ะ
เราต้องมีความชัดเจนก่อนว่าเราเนี่ยคิดจะทำ AI transformation ในเพื่ออะไร
ค่ะ
C คนที่2บอกคือ communication จริงๆ เมื่อกี้คุณ CK พูดประโยคนึงแล้วบอกว่าอันนี้คือสิ่งที่จริง ๆ เป็น skill ที่บอกว่าผู้นำในวันนี้ต้องมีเลยนะ
ค่ะ
storytelling
Telling
เพราะฉะนั้นการเป็น storytelling ที่ดีของผู้นำเนี่ยจะทำให้ทีมงานพ้นภัย อันนี้ผมพูดอย่างนี้ได้เลย C ตัวสุดท้ายแล้ว เมื่อกี้เรามี commitment
Commitment
เรามี communication ตัวสุดท้ายนี่สำคัญไม่แพ้กันนะคะ
Communication
collaboration ค่ะ
อา
เราจะทำยังไงที่จะพาทุกคนลงเรือลำเดียวกัน แล้วไปหาจุดหมายปลายทางเดียวกันได้
อืม
นั่นคือวิธีการสร้าง culture เลยของคนที่เป็นผู้นำผู้ตามจริงๆก็ล้อกันค่ะ
อืม
ผู้ตามที่ดีแบบว่าอันที่หนึ่งคือเราต้อง open ก่อน
ค่ะเปิดใจ
นะคะพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนบ้างในโลกใบนี้ มันทำเหมือนเดิมไม่ได้นะคะ สมัยก่อนเราทำงานแบบเดิม เขาจ้างเรามาเนี่ยเมื่อโลกมันเปลี่ยนไปเราต้องหาวิธีนะคะ แล้วก็ open mind open mindset เราในการที่จะทำงาน
ค่ะ
กับอันที่สองเลยเนี่ยการจะอยู่ในโลกของ AI นะเมื่อกี้นี้คุณ CK ก็พูดเหมือนกันนี่ไม่ตรงใจหลายอย่างนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ย AI replace มนุษย์ไม่ได้นะ
อืมจริงนะคะ
อันนี้เป็นคำที่ถูกต้องจริง ๆ นะคะ คือ AI เนี่ยไม่มีทางทดแทนมนุษย์ได้
ค่ะ
แต่เราจะอยู่ได้ไม่ได้ เราใช้มันเป็นหรือเปล่า
ถูกค่ะ
ถ้าเราใช้ AI ไม่เป็นน่ะ เราแพ้อีกคนหนึ่งแน่นอนที่เขาใช้เป็นนะคะ
ค่ะ อืม
แค่การเขียน prompt อะค่ะ
อืม
ถ้าใครเคยใช้ Chat GPT อะถามคำถามไปใน Chat GPT อะเราเขียนคำสั่งคำถามไม่เหมือนกันสองอันคำตอบไม่เหมือนกันแล้ว
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยคือวิธีการนะคะ ก็เป็นผู้ตามที่ดีก็คือ open open นิดนึงนะคะในการปรับเปลี่ยน adapt to change กับ reskill นะคะ up skill ตัวเองให้เรารู้จักที่จะทำงานกับ AI ได้
ค่ะ